สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้ววันนี้อยู่ในแมปขโมยคุกกี้ของคุณยาย
ขโมยคุกกี้เออเสียง
ขโมยคุกกี้ของคุณยายนะจ๊ะทุกคนแต่ว่ามันมีชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ว่า จำไม่ได้ว่าคือชื่ออะไรนะแต่ว่าแมปขโมยคุกกี้คุณยายนะจ๊ะทุกคน มาก่อนที่จะไปเข้าเกมกันเลยเราจะ ดูกันดีกว่าโอ้โหคนเพียบเลยมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มันก็คือความสามารถเนาะซึ่งเราก็ มันใช้ Robux นะแต่ว่ามันก็เยอะไปหน่อยนะ <laughs> เราปลดล็อกอันนี้แล้วปลดล็อกมันคือเปลือกกล้วยนะทำให้คุณยายล้มได้นะ อะไรนี่คือ skin อะไรก็ไม่รู้อย่าไปสนใจปะ ไปกันด้วยไปกันด้วยทุกคน โอเคมาแล้วค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น ข้อความจากแม่ก็คือ เขาอะไรก็ไม่รู้ก็คือกินเขา คือมันแปลไทยอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วมาเพราะเราจะไม่อ่าน เราลืมบอกเลยว่า แบบนี้เราต้องกินคุกกี้ของคุณยายให้หมดเองตอนนี้เราเอ้ยอะไรวะ ตอนนี้ต้องกินคุกกี้ของยายเนี่ยให้ครบ65ชิ้นนั่นเองแต่ตอนนี้เราซ่อนก่อนคุณยายมาแล้ว มาจะอธิบายกันก่อนนะคะทุกคนซึ่งเราลืมอธิบายเลยก็คือ แบบนี้เราจะต้อง ระหว่างที่คุณยายเขานอนเนี่ยเราจะต้องกินคุกกี้ของคุณยายให้หมดทั่วบ้านเลยนี่ก็คือเราเดี๋ยวเริ่มแบบปกติมาต้องกินให้ครบ65ชิ้นนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดคุณยายตื่นมาแล้วเนี่ยเราต้องหาที่ซ่อนนะไม่งั้นเราจะโดนคุณยายฆ่าตาย ใช่ไหมล่ะ
ยายเหมือน AI
ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะกุญแจสีม่วงคืออะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนอันนี้คือตอน ก่อนที่เราจะมาถ่ายคลิปเนี่ยเราไม่เคยเห็นกุญแจสีม่วงมาก่อนเลย
อุ้ยห้องอียายแก่
เราจะวางเปลือกกล้วยให้คุณยายเพราะคุณยายชอบกินกล้วยนะจ๊ะ เฮ้ยคุณยายเราอยู่ ต้าจะหมดเวลาต้าจะหมดเวลาแล้วต้า โอเคซ่อนในตู้แล้วกัน ต้า <laughs> เข้ามาเร็ว
อืมเกือบละเฮ้ยตู้ไม่ปิดวะ
เอาคุณยายลื่นกล้วย ให้ใครวางกล้วยตรงนี้เนี่ยโอ้โหยายลื่นมันเลยเนี่ย โอ้โหไม่เข้าใจจริงๆเลยหรือว่ายายงี้เองวะ บอกเลยยายหาเราไม่เจอแน่แบบมันจิ๊บจิ๊บอะ จิ๊บจิ๊บแต่ว่าหาได้แค่2ชิ้นเอง แต่เราว่าเราแยกย้ายกันหาของดีกว่านะ
นี่
เฮ้ยนี่มีอีก
อืม
เฮ้ยมีอีกเฮ้ยอย่าเดินแทรกดิเฮ้ยอย่าแทรกดิเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีอีกอุ้ยเพียบเลยอ่ะ เสือคุณยายนี่น่าชอบกินคุกกี้นะเนี่ย
เอ้ยตู้เวลาจะหมด
เอาวางเปลือกกล้วยวางเปลือกกล้วยจึ๊ก มาดูคุณยายเรื่องกันดีกว่า ลุงชาที่สดใส คุณยายพร้อมจะหาเด็กๆแล้วจ้า แต่ <laughs> คุณยายเลื่อนกล้วยเดี๋ยวมันโดนกุญแจล็อกไว้นี่หว่า
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ตาย ฉันลืมไปเลยอะว่า กุญแจมันล็อกก็จะซ่อนในห้องน้ำอะ
ลืมตั้งใจ
ยายไปแล้ว
เฮ้ย อุ้ยโอ้ อุ้ยอะไรกุญแจอะไรเนี่ย
มันใช้กุญแจล็อกอะแล้วคือฉันตายตรงนี้เลยอะ มันต้องใช้ yellow key เหรอ
กุญแจสีเหลือง
กุญแจสีเหลืองนั่นแหละ
เวลาจะหมดแล้วเร็วมาก
คือตอน ตาแกเลือกโหมดอะไรเนี่ย
ปกติ
ตอนนั้นฉันเล่นโหมดยากฉันยังไม่เห็นมีกุญแจล็อก
เวลาละ
เฮ้ย ฉันหิวคุกกี้จังเลยแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุกกี้หายไปไหนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะมันต้องมีขโมยแน่ๆหรือฉันต้องหาขโมย ขโมยเหรอไม่มีนะคุณยายใครกินคุกกี้ไม่มีอุ้ย ตกใจไปแล้วอยู่ดียายไม่ เราแยกกันดีกว่าเดี๋ยวตูนหาข้างล่างต้าหาข้างบนนะ
โอเค แอบในกล่องก็ได้
เฮ้ยชัวร์แกหาข้างบน ฉันบอกให้แกไปหาข้างบน
หาตรงไหนนะ
ฉันบอกให้แกไปหาข้างบนนะ
เฮ้ยนี่ไงม่วงเฮ้ยนึง เวลาจะหมดแล้วแอบก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณยายเล่นโกการ์เด้นดูดิ ถึงแม้ยายจะแก่แล้วแต่ยายก็เบียวเหมือนกันนะจ๊ะ
สปอนเซอร์
เฮ้ยมันออกไปข้างนอกได้นี่นา ต้องใช้กุญแจสีน้ำเงิน อะไรพวกเนี้ย แล้วกุญแจสีม่วงมาขายอะไรได้อะ
เฮ้ยยายา
แต่ยายมาแล้วยายมาแล้วยายมาแล้ว my god my god ฮะ
เออ ตาย ตาย
เอ้า
โอเค อุ้ย ตาไม่เห็นรักอ่ะ
เฮ้ยยายจะมาแล้วยายจะมาแล้วไอ้หน่อช่วยด้วย
เฮ้ยดูตุ๊กโอ้โห
ยายมาแล้ว
ตุ๊กตาอะ
เอา ไหนแกโกหกยังเห็นแกนอนอยู่เลย
ไม่ใช่ต้าบอกว่าต้าตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อ๋อ และนี่ก็ยังไม่รู้นะว่ากุญแจสีม่วงมันช่วยอะไรได้เนี่ย ว้าว เอาไม่ได้โอเค แต่แกอาจจะเห็นคุกกี้นี่ไง เฮ้ยมีอีก งามงามงามอร่อยเหาะ
เอ้ย
วางเปลือกกล้วยวางเปลือกกล้วยปัง ยายต้องลื่น ลื่นลื่นลื่นปะ เฮ้ยยายมัน
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่ตรงยายไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่ช่วยด้วย โอเครอดแล้ว
เมื่อกี้ยาเปิดตู้เสื้อผ้ามันไม่เจอ
จริงเหรอ ยายเขาคง สายยายคงเห็นต้าเป็นจิ้งจกมั้งเขาเลยไม่สนใจ
เฮ้ย ส่วน ตายแก
เฮ้ยตายอีกแล้วเหรอทำท่าไหนนะ
ก็อยู่ในตู้อยู่ยายแม่งก็
ยาย โอ๊ยอีเด็กมันบูลลี่ฉันน่ะ ไปแล้ว Robux ฉันก็หมดวันนี้แหละ
เฮ้ยแค่รูดแค่กระเด็น แค่กระเด็น
Robux ฉันก็จะหมดวันนี้แหละ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอเค มีตู้นี้แหละ ยายจ้ายายจ๋า
ยาเขาเป็นแล้วว่าเดินวนเดินวนอยู่ได้
นั่นดิ ฉันว่ายายมัน ตาซื่อนะ เฮ้ยไงห้องครัวเพียบเลย
อ่ะแอบที่เดิมหรือยายนะเดิมไหม เนี่ยยายเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็อะไรมันก็ไม่รู้
โอ้ my god ไม่ ไม่ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เออ ตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งดึง ตึงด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 ึง นี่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 ตาตาบนตู้เย็นบนตู้เย็น
ไหนวะเร็ว
แล้วมันจะกินบนตู้เย็นไงมันไงมึงวะเนี่ย
ๆเออ
เฮ้ยยายมาแล้วยายมาแล้ว
อุ้ยอ้าว เข้าไปไงอ่ะเข้าไม่ได้
สู้ๆเด้อไปแล้ว เฮ้ยในนี้มีอีกแซ่บๆเลยทีนี้
ตุนยามาแล้ว
เฮ้ยต้าเจอกุญแจสีน้ำเงินแล้ว
ไหนไหน
อยู่ตรงหลังบ้าน
เฮ้ยเออว่ะ
เหมือนมันจะปลดล็อกประตูข้างหน้าปะ เฮ้ยเออ จริงๆด้วย
โอ้ยยายจะมาอีกแล้ว
เอ้ยตรงนี้มีคุกกี้ ให้เรามีแค่อันเดียวเหรอ โอ้ my god ยายมาแล้ว เฮ้ยเจอกุญแจสีเหลืองอีกแล้วจ้า กุญแจสีเหลืองอยู่ในกล่องที่ตูนซ่อนอยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ย เรา มีคุกกี้56ชิ้นแล้วทุกคนเหลืออีก11ชิ้นเท่านั้นทุกคน ใช่ไหม11ชิ้นปะวะ <laughs> เราก็ตกคะแนนซะด้วยสิ เหลือแค่10ชิ้นไปมุดอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้ยนี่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 อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย2ชิ้นเลยเฮ้ยสองชิ้นเลย เงียบเงียบเงียบอร่อย
เฮ้ยคุกกี้มันจะอยู่ในโถส้วมไหมวะ
ฮะ นี่โถส้วมคุณยายเขาขี้เป็นคุกกี้เหรอคุณยายเขาชอบคุกกี้ขนาดนี้เลยเหรอ
คุกกี้หายไปไหนหมดวะ
นั่นสิ เหลืออีก เท่าไหร่นะ เหลืออีก เอาสตัน2เหลืออีก7ชิ้นทุกคน เราก็จะใกล้จะสำเร็จแล้ว มันอีกอะ อายาตอนนี้เหลือ ตอนนี้มี62ชิ้นแล้ว เหลืออีกแค่
ตุน
3ชิ้นเท่านั้น เฮ้ยยายแล้วยายมาแล้วสวยแล้ว แล้วถ้าอยู่หน้าบ้านยายจะไม่ออกมานอกบ้านใช่ไหม พี่เออร์ต้าเดี๋ยวนะ คุกกี้ อ้าวซื้อแล้วฉันเข้ามาข้างใน เหมือนปี นี่เราขึ้นสูงขนาดนี้เราคือเราสามารถที่จะ
สามคุกกี้
ขึ้นบนนู้นได้ เหลือแค่3เอง เนี่ยตาเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านแล้วมันกดโดดขึ้นไงวะเนี่ย ตะกี้ยังโดดขึ้นได้อยู่เลย กีตาร์ มันมีอยู่ข้างหลังต้าอยู่ไม่อยู่หลังบ้านไม่อยู่หลังบ้านคือเข้าไปไม่ได้อะ ตะกี้ยังโดดเข้าได้อยู่เลย เออมาแล้วมาแล้ว คุกกี้จ๋าฉันมาแล้ว ง่ำเลยแค่2ชิ้น
ไหนไหนเร็วเก็บ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเหลืออีกชิ้นเดียว ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไปสุดๆแล้ว
ซ่อนในตู้เย็นแล้วกัน โอ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกเย็นสบายเหลือเกิน อยู่ในตู้เย็น สวยแล้วฉันจะแพ้พวกมันแล้วคุกกี้ ฉันจะแพ้พวกมันแล้วคุกกี้เหลือแค่ชิ้นเดียวเองพวกมันก็จะรอดได้แล้วทำไงดีเนี่ย
8 7 6 5 4 3 2 1ออกเลยดีกว่า
ป้าโอเคตอนนี้เราแยกย้ายกันหาดีกว่างั้นเดี๋ยวตู้หาข้างบนเองต้าหาข้างล่างนะ ในห้องน้ำมีเปล่า
ในถังขยะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี ยายเอาคุกกี้ไว้ไหน
อ๋อมีห้องนี้อีก
เจอไหม
ไปเจอเลยเว้ยหมดเวลาแล้ว
ไม่นะ อ้าย
ตายเหรอ
ยายเปิดตู้มาแต่ว่าฉันรอด
จะเป็นนี้แหละ ไม่ได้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 
ยายอย่าเปิดตู้มานะยาย เอ้ยเดี๋ยวคุณยายได้ย้ายขนมปังแล้วฮะอะไรวะ
เอออ่ะ เนี่ยนะเนี่ยไม่อีกเลย
มันเขียนว่าคุณยายได้ย้ายขนมปังแล้วอะ
ไหนดีวาย
ขนมปังหรือคุก ขนมปังหรือคุกกี้กันแน่ คือแบบ ภาษาไทยมันแปลมามั่วซั่วมาก
ไม่มี
เฮ้ยเจอแล้ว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  เย
กินเลยกินเลยกินเลย้
วู้ฮู้
เย้ เสร็จแล้ว
เราจะได้ค่าตอบแทนเป็น นม130อัน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ แมปขโมยคุกกี้ของคุณยายนั่นเองบอกเลยว่าเราก็ ตายไปหลายรอบอยู่นะ <laughs> โอเคถ้าเกิด ชอบเนี่ยก็กดไลค์ กด ติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวก็ เอาไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย บาย